สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ชวนคุณหมอคุยเกี่ยวกับเรื่องภารกิจค้นหาและส่งต่อผู้ป่วยโควิดในชุมชน นะครับซึ่งเป็นภารกิจของชมรมแพทย์ชนบท
ครับ
ที่เข้ามา กู้กรุงเทพนะครับถึง3ครั้ง3หน ตรงนี้จากที่
ครับ
ได้ทำไปนะครับถือว่าเป็นอีกทางรอดจากสงครามโรคโควิดนะครับตรงนี้ นะครับ3ครั้งที่ผ่านมาจะมีครั้งต่อไปอีกไหมครับคุณหมอครับ
เป็นคำถามที่ถูกถามเยอะที่สุดคำถามหนึ่งเลยครับ
<laughs> ครับ
ว่าจะมีอีกไหมนะครับ
ครับ
ก็เรา มีการประเมินผลกันก่อน ตอนกลับไปแล้วเนาะทุกคนก็ทำ Google Form
ครับ
เพื่อประเมินผลการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ 400 ชีวิต ก็ 10% ตอบว่าพร้อม
อืม
ถ้ามีอีกจะกลับมาร่วมขบวนการ ปฏิบัติการกันอีกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็มีบางส่วนไม่แน่ใจบางส่วนก็บอกว่า น่าจะไม่ได้มาแล้วอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับ
ก็โดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังมีความรู้สึก มีความหวังมีความ รู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจ มีความสุข
ครับ
แม้ว่าจะทำงานหนักมาก ในการเข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
ครับนั่น
แต่ในส่วนของทีมนำเราก็คุยกันว่า จริงๆเราก็อยากให้ทางกรุงเทพมหานครซึ่ง มีทรัพยากรบุคคลพอสมควรนะในกรุงเทพเองเนี่ย
ครับ
จัดการตัวเองให้ได้เราจะได้ไม่ต้องมาอีก
อื
เพราะนั้นจะยั่งยืนกว่าการที่เราไปช่วยการที่เราไปปฏิบัติการแบบนี้
ม ครับ
หรือถ้าไปอีกแล้วก็ไปในฐานะผู้ช่วยแล้วล่ะไม่ควรจะเป็นตัวหลัก
อ๋อ ไม่มาในรูปของทัพหลวงทัพใหญ่400ชีวิตจัด40ทีมแล้วก็ลงพื้นที่วันละ20กว่าจุดจะไม่มาในรูปแบบนั้น
ยังไม่ได้คุยกันละเอียดเนาะแต่ว่า
อืม
จะมารูปแบบนั้นก็ได้นะแต่ถ้ามาก็มาเป็นตัวเสริมตัวหลัก ของทัพกรุงเทพที่ลุกขึ้นมาจัดการตนเองอันนี้จะดีที่สุดเลย
ครับ อ๋อ ครับฮะ
มาเยอะก็ได้ครับแต่ว่ามาเป็นทัพเสริม
ครับ
เช่นกรุงเทพมหานคร รวมพลังกันได้ เป็นพันคน
อืม
แล้วก็ตะลุย 2,000 ชุมชนที่มี
อืม
แล้วเราก็ไปเติมไปเสริมอะไรเงี้ย
ครับฮะ
อย่างเงี้ยจะได้ เป็นปฏิบัติการที่ เรียกว่าบูรณาการแล้วก็สามารถที่จะดูแลพี่น้องคนกรุงเทพได้จริงกว่า
ครับ
คือเรามาเราก็กลับนะครับ
ครับ
พอกลับแล้วก็ เขาก็โดดเดี่ยวเนาะพอเรากลับไปแล้วก็เอ๊ะแล้วใครจะดูแลเขาต่อล่ะแล้วปัญหาจริงๆก็มีต่อเนื่องด้วย
อืม ครับ
เช่นตอนที่เราไปเขาสีเขียว
ครับ
เขาก็อาการเล็กน้อย แต่พอเรากลับไปแล้วเขาอาการหนักขึ้นเขาก็ยังโทรหาเราอยู่เลยนะ
ครับ โอ้ โอ้
เพราะว่าแกนนำชุมชนเขาก็มีเบอร์โทรศัพท์ของพวกเราที่ประสานงานกัน
ครับ
ว่าทำไงดีอะไรเงี้ยคนไข้อาการแย่ลงอยากจะได้ยาฟาวิพิลาเวียจะหาจากที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เราก็ พอเราไม่อยู่ในพื้นที่เราก็มีอุปสรรคพอสมควรในการดูแลเพิ่มเติมช่วยเหลือเขาเพิ่มเติมเพราะ connection ของเราที่กับกรุงเทพมหานครเราก็ ไม่ได้แนบแน่นไม่ได้มีมาก
อืมครับแม้ผมนึกถึงตอนเป็นนักศึกษาเลยนะคุณหมอที่เราไปออกค่ายแล้วพอกลับมาแล้วชาวบ้านก็ยังถามไถ่เป็นความผูกพัน
ก็ทำให้เราไม่สามารถส่งต่อเขา ได้เท่าที่ควร ใช่ ประมาณนั้น
อืม
ครับ
<laughs> คุณหมอทีเนี้ยด้วยภารกิจที่เราเองก็จะต้องดูแล ประชาชนคนไข้ที่อยู่ในต่างจังหวัดด้วยมันก็เลยทำให้ต้องมาได้
ครับ
ไม่นานนักแล้วก็มาได้ก็คงจะไม่ถี่นั่นคือภารกิจที่จะต้องดูแล
ใช่
ต่างจังหวัดด้วย
ใช่
อืม
ถูกต้องถูกต้องเราก็7
ฮะ
วันนี้ก็ถือว่าเยอะละ
ครับ
แล้วก็หนักหนักหนาพอสมควรละ
ครับ
ครับ
คุณหมอถ้าดูจากตัวเล
ก็เลยเข้าบ่อยๆไม่ไหวครับ
ขที่มา3ครั้งนะครับตรวจไป 196.369 ชุมชน แล้วก็มีผู้มาใช้บริการ
ครับ
140,000 กว่ารายแล้วก็จำแนกแยกแยะ อะไรต่อไม่ได้ตรงเนี้ย
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าบางคนเนี่ย เป็นสีเขียวแต่พอเรากลับไปแล้วเนี่ย ก็อาการไม่ดีขึ้นมีการส่งต่อภารกิจตรงนี้ให้กับพื้นที่ที่จะรับไปดูแลต่อ เรียบร้อยหมดแล้วหรืออย่างไรทำไมถึงยังมีแกนนำหรือประธานชุมชนเขาติดต่อ ปรึกษาหารือไปอีกล่ะครับ
ไม่เรียบร้อยครับ
อ๋อ
อันนี้ต้องสารภาพความจริง
ครับ
คือเราพอเราตรวจเขาพอเขา positive เนี่ย positive ไป 15,000 คนนะเยอะมากเลย
ครับ ฮะ
พอเราตรวจเขา 15,000 คนเราจ่ายยาเราเห็นเขาอาการหนักหน่อย เราก็จ่ายยาฟาวิพิราเวียเขาไป 8,000 กว่าคนก็จะเหลืออีกประมาณ
ครับ
6,000 กว่าคนที่ได้ฟ้าทลายโจร
อืม
แล้วก็เราก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ลงทะเบียนในโปรแกรม Home Isolation ของสปสช.โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฐานข้อมูลถังกลาง
ครับ
ของสปสช.ใครเป็นโควิดก็ลงทะเบียนนี้ไว้ก่อน
ครับ
เป็น Home Isolation แล้วก็หวังว่าจะมีคลินิก ชุมชนอบอุ่นจะมีศูนย์บริการสาธารณสุขของกทม.หรือจะมีโรงพยาบาลต่างๆ หรือจะมีกลุ่ม อาสาสมัครทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาหยิบเข้าไปดูแล
ครับ
ครับปรากฏว่า 15,000 คนที่อยู่ในถังกลาง แล้วก็จะมีคนไข้ที่ตรวจจากที่อื่นอีก เข้าใจว่าตอนนี้คนไข้ตกค้างอยู่ในถังกลางนี่อีก 2-3 หมื่นคนไม่มีคนดูแล
โอ้โห ครับฮะ
คือได้ลงทะเบียน Home Isolation
ครับ
แต่ไม่มี หน่วยงานด้านสุขภาพโรงพยาบาลมาช้อนเข้าไปดูแล
อืม
เขาก็ตกค้างอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดของระบบในกรุงเทพ
ครับ
ไม่รู้ใครจะดูแลเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยยังเกิดปรากฏการณ์เนี่ยโทรตามพวกเรากันอยู่เลย
ก็ อืม
ก็เป็นที่ปรึกษาได้แต่ว่าจะดูแล
2-3 หมื่นคน
มันก็ยากเนาะเพราะอยู่ไกลกันแล้วครับ
ครับ2-3 หมื่นคนตรงนี้แม่ก็สปสชหรือว่าหน่วยงานที่รับหน้าที่ดูแลก็เกินกำลังที่จะมารับเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอ
ก็เกินกำลังอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าผู้ป่วยเยอะแต่ว่า ก็ การจัดการโดยภาพใหญ่ก็คงยังไม่ดีด้วยนะครับ
อ๋อ
ถึงตกค้างเยอะคือถ้าเป็นแบบบ้านนอกแบบเรานะบ้านนอกจะนะก็ได้นะอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยก็ง่ายมากเลย
ครับ ครับ
ตำบลไหนอนามัยรพสตหรือสถานีอนามัยนั้นต้องดูแล
อ๋อ
มันจบด้วยประการละทั้งปวงตำบลนั้นจะมี100 คน200 คนเป็นโควิดหรือมี20 คนมี5 คน
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำบลนั้นต้องดิ้นรนดูแลให้ได้
นี่คือต่างจังหวัดนะครับคุณหมอครับ
ใช่ใช่แต่ในกรุงเทพเนี่ย
แต่กทมไม่ได้มีในรูปแบบนี้
กรุงเทพแขวงเนี่ย แขวงก็คือตำบลเนาะระดับแขวงเนี่ยไม่มีหน่วย
ครับ
ไม่มีศูนย์บริการสาธารณสุขของกทม
อืม
มีแต่เขตอ่ะเขตก็คืออำเภออำเภอถึงจะมีศูนย์บริการสาธารณสุข
ครับ
ของกทม มีอยู่69 แห่งใน50 เขต
ครับ
ก็ไม่พอครับกำลังที่เขามีไม่พอที่จะดูแลผู้คนเยอะแยะ อันนี้ก็เป
อืม็
นอุปสรรคจากโครงสร้างเดิมนะครับที่ของ โครงสร้างเดิมที่ไม่ได้ถูกพัฒนามายาวนาน
ครับ
ถ้าในความรู้สึกพวกผมนะที่มาทำงานที่กรุงเทพพวกเราก็รู้สึกชัดเจนเลยว่า ระบบบริการสุขภาพของกทมเนี่ยยังถูกละเลยมานานนะ
อืม
อาจจะสร้างถนนเยอะสร้างโน่นสร้างนี่เยอะแต่ว่า
ครับ
โครงสร้างอย่างโครงสร้างพื้นฐานของหน่วยบริการสาธารณสุขกรุงเทพยังน้อยไประดับตำบลคือระดับแขวงนี่ไม่มีเลย
ครับ ครับ
มีระดับเขตเขตหนึ่งมีศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งดูแลคน300,000มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ครับแล้วก็โรงพยาบาลก็มีไม่ครบทุกเขตด้วย
อืม
โรงพยาบาลที่จะดูแลผู้ป่วยก็มีน้อยเกินไปอันนี้ผมยังรู้สึกนะว่า ผู้ว่ากทมคนต่อไปทุกคนเลยไม่ว่า ใครควรจะเอานี้เป็นนโยบาย
ครับ
สำคัญเลยครับ
จะได้ไม่มีปัญหาเอาเข้าจริงๆเนี่ยต่างจังหวัดยังมีระบบโครงสร้างด้านสาธารณสุขที่รองรับประชาชนได้ทั่วถึงมากกว่ากทมซึ่งเป็นเมืองหลวงด้วยซ้ำไปถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องครับอันนี้ชัดมากเลยครับ
อืม
ชัดเจนอย่างที่สุดเลย
ครับคุณหมอผมเห็นอีกอย่างที่ย้อนกลับไปดูข่าวในช่วงของการเข้ามาทำงานตลอด3ครั้งนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้เห็นไปตั้งเต็นท์อยู่ใต้ทางด่วนบ้างไปอาศัยวัดบ้างนะครับชุมชนที่เขามีพื้นที่บ้าง
อืม ครับ
แต่ในกทมเนี่ยมี
อืม
อาคารมีตึกมีสถานที่ราชการต่างๆมากมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อหรือว่าประสานงานในการเข้าไปใช้ได้หรือว่าติดขัดอะไรถึงได้ต้องไปกางเต็นท์อยู่ในสภาพแบบนั้นนะคุณหมอ
นี่ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้ก็เป็นความจริงนะ
อืม
เป็นความจริง คือโอเคละเรา
ครับ
การจัดการของเราเนี่ยเนื่องจากเราเป็นทีมจากชนบท
ครับ
ที่จะต่างจังหวัดนะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่า จอมทองอยู่ตรงไหน
ครับ
บางขุนเทียนอยู่ตรงไหนคลองสามวาอยู่ตรงไหน งั้นเวลาเราดีลกับเราเข้ามาทำงานเนี่ยเราก็จะดีลกับภาคประชาชนครับ
ครับ
ภาคประชาชนในกทมกลุ่มพี่น้องที่ดูแลเรื่องสลัม เป็นชุมชนแออัดกลุ่ม NGO ที่ทำเรื่องสุขภาพกลุ่มที่รักกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีเครือข่ายพวกนี้อยู่ที่เขารวมตัวกันแล้วก็ทำเรื่องโควิดอยู่แล้วนะทำมายาวนานแล้วด้วย
ครับ
เราก็ดีลกับคนกลุ่มนี้และเขาเป็นคนเลือกพื้นที่ให้เราครับ
อืม
ทีนี้พอภาคประชาชนเลือกพื้นที่เนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดในการประสานงาน
ครับ
กับภาครัฐชัดเจน งั้นเขาก็เลือกพื้นที่ที่เขาดีลได้ง่ายและก็สะดวกชุมชนด้วยก็คือใกล้ชุมชน
อืม ครับ
งั้นภาพก็เลยจะออกมาเป็นกลางเต็นท์ในลานกีฬาของหมู่บ้านของชุมชนบ้าง เป็นใต้ทางด่วนบ้าง เป็นวัดที่ใกล้ๆเป็นมัสยิดที่ใกล้ๆชุมชนอะไรเงี้ยเพราะวัดกับมัสยิดยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนอยู่ เราไม่เคยได้มีโอกาสใช้โรงเรียน
ครับ ฮะ
ของหลวงไม่มีโอกาสมีน้อยมากที่ได้ใช้โรงเรียน
โอ้
ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้อาคารของทางราชการอันนี้แทบไม่มีเลย
ครับ แม้คุณหมอ
เป็นต้นอันนี้ก็เป็นความจริง
ถ้าเป็นแบบนี้ ในอนาคตที่คุณหมอบอกว่าถ้าจะต้องเข้ามาอีกอาจจะต้องใช้วิธีการประสานกับในพื้นที่เพื่อที่จะทำงานขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเนี่ย มันก็จะต้องมานับหนึ่งกันใหม่ต้องมาทะลวงหาส่วนราชการที่จะต้องเข้ามาทำงานร่วมกันไม่ต้องผ่านทางภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่แล้วเพราะไม่สามารถทะลวงไปถึงส่วนราชการได้
ก็ เราเคยคิดเช่นนั้นครับ ตอนครั้งที่3เราก็พยายามจะทำเช่นนั้นคือประสานกับทางกรุงเทพมหานครเลยนะ
ครับ
ก็ประสานได้ระดับหนึ่ง ก็ข้อจำกัดก็ยังเยอะอยู่
อ๋อ
รอบที่4ถ้าไปโอเคก็คือถ้าประสานหน่วยราชการได้จริงจังแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันนี้ก็จะดีที่สุดเพราะเขาจะได้ดูแลต่อเนื่องได้หลังจากที่เรากลับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนของเราพอเรากลับก็การดูแลต่อเนื่องก็ขาดไป
ครับ อืม อืม แม่ผม
อันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัด
ฮะนึกถึง ที่อัฟกานิสถานตอนนี้เลยพอกลับแล้วไม่รู้จะใครจะดูแลต่อนะฮะ
<laughs> ครับ ประมาณนั้นเลยเกาะล้อเครื่องบินกันเลยประมาณนั้น
<laughs> คุณหมอเอาละทีนี้ภารกิจค้นหาและส่งต่อผู้ป่วยโควิดในชุมชนเนี่ยคือเป็นอีกทางรอดหนึ่งจากสงครามโรคครั้งนี้แล้วก็
ครับ ครับ
ผมเคยคุยกับคุณหมอและได้อ่านสิ่งที่ทางชมรมแพทย์ชนบทได้สะท้อนออกมาที่ต้องวันเสาร์ที่แล้วเราก็ได้คุยกันที่ต้องเข้ามาที่กรุงเทพก็เพราะว่านี่คือเหมือนกับต้นเพลิงเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาดับไฟตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆจะได้ไม่เป็นภาระคือมากันที่ต้นเพลิงเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อันนี้จริง
พอมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับภารกิจก็ทำไปได้ ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวถ้าดูจากจำนวนนะครับ 141,516 รายที่ได้มาใช้บริการ
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้และก็ไม่มีการขับเคลื่อนภารกิจค้นหาส่งต่อตรงนี้อีกเนี่ย มันจะทำให้ที่จะรอดจากสงครามโรคตรงนี้ มันจะรอดไหมครับ
คือมันมีทฤษฎีหนึ่งที่สำคัญนะครับว่าการที่เราเจอผู้ป่วยโควิด1คนเนี่ย เท่ากับว่ามีผู้ป่วยจริงในพื้นที่10คน
โอ้ครับ
คือที่เราเจอเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง
โอ้
เพราะเราเจอไป 15,000 คน
ครับ
ก็แสดงว่าการติดเชื้อนี่ก็ คือถ้าเราไม่เจอ 15,000 เนี่ย เขาก็จะแพร่โรคไปคือถ้าเจอ 15,000 คนแล้วเขาได้รับการรักษาเขาก็จะแพร่โรคน้อยลงเนาะเขาได้รับการกักตัวด้วย
ครับ
ก็จะทำให้เขาแพร่โรคได้น้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สิ่งที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เข้ามาเพื่อที่จะชะลอนะชะลอปัญหา
ครับ อื
ภาวะเตียงล้นเตียงเต็มโรงพยาบาลไม่มี
ม
ICU ให้เข้าไม่มีเตียงให้นอน เราเชื่อว่าปฏิบัติการเราที่ตรวจไป 150,000 แล้วเจอ 15,000 เนี่ย
ครับ
สามารถลดภาวะเตียงล้นในกรุงเทพได้ สัก2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะช่วยได้มากเลย
ครับ
แต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถลด จำนวนผู้ติดเชื้อรวมของกรุงเทพได้เพราะเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
อย่างน้อย 15,000 นี่ถ้าไม่เข้าโรงพยาบาลหรือเข้าโรงพยาบาลเพียงแค่ 3,000 คนคือ 20% อย่างเงี้ย
อืม
ก็ที่เหลือไม่หนักขึ้นเพราะเขาได้ยาฟาวิพิลาเวียที่เราให้ เขาก็น่าจะทำให้ภาวะเตียงล้นของกรุงเทพลดลงแล้วเราก็คุยกับเพื่อนๆครับ
ครับ
ว่าอาทิตย์เนี้ย เตียงกรุงเทพสบายขึ้นนะโล่งขึ้น
อืม
จริง เตียงในโรงพยาบาลต่างๆโล่งขึ้นจริง
ครับ
ไม่แน่นแออัดคิวยาวล้นออกมาจนถึง ระเบียงถึง หน้าห้องฉุกเฉินจริงอะไรเงี้ยตรงนี้ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ได้ผลมาก
ครับ อืม
ครับ
ฮะฮะ แต่ตอนนี้คุณหมอถ้าดูจากการคาดการณ์แนวโน้มของสถานการณ์เนี่ยหนึ่งการระบาดระลอก3นะครับก็ยังจะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมี
ใช่
คุณหมอบางท่านผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็ยังมองด้วยซ้ำไปว่ายังจะไม่จบเท่านี้จะทวีความรุนแรงขึ้นอีกในไตรมาสสุดท้ายของปีนั่นก็แสดงว่าสถานการณ์ยังจะต้องมีการระดมสภาพกำลังเหมือนกับที่ทางแพทย์ชนบทเข้ามา3ครั้ง3หนเพราะภารกิจตรงนี้ยังไม่จบอะคุณหมอ
คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามีตัวเลขหนึ่งที่พวกผมพบในกรุงเทพ น่าสนใจนะครับพวกผมเข้ามา3ครั้ง
ครับ
ครั้งแรกอัตราติดเชื้อ 9% โอเคครั้งแรกเราตรวจไม่กี่ชุมชนนะเพราะเรามาทีมเล็ก6ทีม
ครับ
แต่ครั้งที่2เรามา15ทีมนะครับตรวจไปเกือบ 30,000 กว่าคน
ครับ
เราพบอัตราการติดเชื้อสูงถึง 15% สูงจนน่าตกใจ
โอ้ ครับ
พอรอบ3นี่เราตรวจไป 150,000เราพบอัตราติดเชื้ออยู่ที่ 11%
อืม
เราพบว่าหลายชุมชนเนี่ยอัตราติดเชื้อลดลง
ครับ
คิดว่าลดลงเพราะสองปัจจัยนะครับ
ครับ
ปัจจัยที่หนึ่งก็ได้รับวัคซีน
โอ้
บ้างละ
ฮะ
วัคซีนในผู้สูงอายุวัคซีนก็เริ่มกระจายตัวมากขึ้นในกรุงเทพ
ครับ
คนที่ในกรุงเทพได้วัคซีนก็หลักน่าจะล้านคนละ
ครับ
อันที่สองที่สำคัญมากคือติดเชื้อกันไปเยอะแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็มีส่วนพอติดเชื้อก็มีภูมิ เป็นภูมิธรรมชาติก็คล้ายๆได้รับวัคซีน
ครับ
นั้นก็ทำให้การติดเชื้อการแพร่เชื้อก็ลดลง แล้วก็ชุมชนหลายชุมชนที่เราเข้าไปนี่ก็เขาก็เล่าให้เราฟังเลยป่วยไปแล้ว200คนที่เขารู้ตาย้ไปแล้ว5คน3คนตายที่บ้านด้วยนะ
อืม โอ ครับ
คือไม่มีโรงพยาบาลเข้า
อืม
เนี่ยเราก็เขาก็รู้สึกได้เลยว่าการติดเชื้อลดลงอย่างรอบนี้เขาก็รู้สึกได้ว่าคนป่วยน้อยลงแล้ว
ครับ คุณหมอส
อันนี้ก็ติดเชื้อไปเยอะครับ
องปัจจัยตรงนี้ก็จะทำให้แนวโน้มพื้นที่กรุงเทพก็จะดูดีขึ้นสิครับถ้าอย่างนี้หนึ่ง
ใช่ใช่กรุงเทพน่าจะดีขึ้นนะ
วัคซีนซึ่งเริ่มมาเรื่อยๆ สองติดไปเยอะแล้วก็จะมีภูมิ
ใช่
อืม
ปริมณฑลสิน่าเป็นห่วงเพราะปริมณฑลเนี่ยอัตราการได้วัคซีนเนี่ยต่ำกว่ากรุงเทพชัดเจนครับ
อ๋อ ครับ
คือต้องยอมรับจริงๆว่าในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาการถมวัคซีนเนี่ย
ครับ
ระดมฉีดในกรุงเทพ
อื
อย่างหนักจริงๆวัคซีนที่กระจายไปต่างจังหวัดเนี่ยอยู่กรุงเทพเยอะจริงๆ
ม ครับ
ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่สีแดงได้วัคซีนน้อยจริงๆงั้นแนวโน้มการระบาดใน
อ๋อ
เดือนหน้าอาจจะหนักต่างจังหวัดก็ได้นะ
โอ้
เพราะว่าสุดท้ายเชื้อเดลต้าเนี่ยยากที่จะหนีพ้นจนอาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกว่า
ครับ
สุดท้ายทุกคนต้องเป็นโควิดอ่ะ หนีไม่พ้นอ่ะ
อืม ผมฟังแล้วตกใจนะคุณหมอที่คุณหมอท่านหนึ่งบอกว่า60
ครับ
ล้านคนต้องติดหมดอ่ะ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าคำว่าติดเชื้อไม่ได้แปลว่าป่วยนะครับแยกมันต้องแยกกันติดเชื้อไม่ได้แปลว่าป่วย
โอ้ ครับ
ติดเชื้อแปลว่าติดเชื้อ
อืม ครับ
ติดเชื้อแล้วไม่ป่วยก็ได้
ครับ
เพราะว่าถึงเราได้รับวัคซีนแล้วเราก็ยังติดเชื้อแต่เราไม่ป่วย
ครับ
และเราไม่อาจจะไม่แพร่โรค แต่เราติดเชื้อ
ครับ คุณหมอมีข้อ
เพราะว่า
มีคำถามอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อกังวลของหลายคนก็คือเรื่องราวของวัคซีน
ผม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งซิโนแวคที่รับกันไปแล้ว2เข็มนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิน
ครับ
3-4 เดือนเนี่ยก็จะต้องบูสต์ใหม่ตรงนี้แต่ประชาชนทั่วไปทั้งหลายเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในส่วนหน้าก็จะทำให้เป็นอันตรายหรือมันจะมีค่าเท่ากับไม่ได้ฉีดไหมคุณหมอขอเป็นความรู้
ครับ อันนี้ก็ ภูมิคุ้มกันจากซิโนแวค2เข็มจะค่อยๆลดลงตามกาลเวลานี้แน่นอน
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนแข็งแรงวัยรุ่น หนุ่มสาวอายุยังไม่มากไม่มีโรคประจำตัว
ครับ
ก็ยังพอไหวคือถึงติดเชื้อก็ภูมิที่มีอยู่ก็พอที่จะช่วยกันทำให้ไม่ป่วยหนักได้
ครับ
แต่ว่าถ้ามีอายุหน่อย 40-50 ขึ้นไป มีโรคประจำตัวอยู่บ้างอะไรเงี้ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับว่า
อื ม
อาจจะมีอาการหนักขึ้น
ครับ
เราก็เห็นปรากฏการณ์ซิโนแวค2เข็มก็เสียชีวิตมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นคุณหมอก็เสียชีวิตมาแล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับถ้าดีที่สุดก็ต้องบูสต์แอสตราเข็ม 3กันท่วมหน้าสำหรับคนที่ฉีดซิโนแวคแล้ว2เข็ม
ครับ ครับ
แอสตราเข็ม3ก็ได้ไฟเซอร์เข็ม3ก็ได้
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคิวของประชาชนนะคุณหมอนะ
แต่ว่าไม่มีวัคซีนให้บูสต์นะ วัคซีนมันไม่พอ ครับ
คุณหมอครับทีนี้เอาละก็ ภารกิจค้นหาส่งต่อผู้ป่วยตรงนี้นะครับเมื่อเทียบเคียงครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนดังนั้นกทม เมื่อได้รับวัคซีนกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ไม่น่าวิตกแต่สิ่งที่จะต้องกังวลต่อจากนี้ตั้งแต่เดือนหน้าที่คุณหมอพูดเอาไว้ก็คือต่างจังหวัดเพราะวัคซีนยังมีไม่มากทีนี้จะทำยังไงล่ะครับคุณหมอครับเพื่อที่จะ เป็นทางรอดจากสงครามโรคครั้งนี้ครับ
ถ้าดูบทเรียนสงขลาระบาดหนักมาก ที่ผมอยู่เนี่ยระบาดหนักมากเลยสีแดงเหมือนกรุงเทพเลยแดงฉานมาเป็นเดือน2เดือนแล้ว
ครับ
แต่ว่าจุดเด่นของต่างจังหวัดคือเราเปิดโรงพยาบาลสนามได้เรื่อยๆ
อืม ครับ
ที่จะได้เองผมก็เจอผู้ป่วยโควิดผมก็เปิด เต็มผมก็เปิดที่ใหม่เปิดที่ใหม่
ครับ
พอคนไข้ลดเราก็ปิดชั่วคราว
ครับ
เป็นต้นเพราะว่าเราขอความร่วมมือ อย่างที่ชนะเราก็ใช้โรงเรียนนะครับโรงเรียนหลวงโรงเรียนเอกชน
อืม
โรงเรียนศาสนาอิสลามเนาะแล้วก็ใช้ค่ายทหารเรามีโรงพยาบาลสนามอยู่สี่แห่งแต่ละแห่งรับได้120คนอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอโรงพยาบาลสนามก็คือจะเป็นคำตอบนะครับของการที่จะเป็นทางรอดจากสงครามโรคตรงนี้
แล้วก็โรงพยาบาลก็ยังรับได้อีก ใช่ ใช่ ในต่างจังหวัดเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ย ผมว่าง่ายกว่าในกรุงเทพมากในการขอความร่วมมือในการใช้สถานที่แล้วก็กำลังคนแล้วก็แรงที่จะช่วยกัน
ครับ ครับ
พลังของความเป็นชุมชนในต่างจังหวัดยังสูงอยู่
ครับ
ก็จะช่วยกันได้ดีก็เป็นทางรอดครับโรงพยาบาลสนามครับเพราะว่ากักตัวที่บ้านเนี่ยมันก็ยากนะ
อืม
ไม่รู้ใครจะดูแลเขาเราจะตามไปดูแลเป็นทีละคนมันก็เหนื่อยเรามาก
อืม ครับครับ
แล้วก็วินัยของผู้ป่วยหลายคนก็ยังไม่ดี
ครับฮะฮะ
ก็ไม่กักจริงอะไรเงี้ยก็แพร่โรคอยู่ฉะนั้นโรงพยาบาลสนามคือคำตอบ
เอาละครับ เห็นภาพชัดเจนวันนี้กราบขอบพระคุณครับคุณหมอสุภัทรครับ
ครับยินดีมากครับยินดีมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ นี่คือ Hot Tissue นะ Issue ของทางรอดจากสงครามโลกครับ